อาหารบาร์ฟคืออะไร ข้อดีและข้อเสียของอาหารบาร์ฟคืออะไรคะ
ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกของอาหารนะคะ ที่เขาทำเป็นอาหารดิบนะคะ แล้วก็อาหารสดนะคะ มาให้น้องทั้งหมาทั้งแมวเลยน้องทานได้ ที่สำคัญคือมันเป็นการเลียนแบบต้องบอกว่าเลียนแบบธรรมชาติดั้งเดิมของเขานะคะ ก่อนที่จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงวันนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังเรื่องอื่นตามมาสิอันนี้น่าคิดกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Just Go Pet Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอขวัญนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งวันนี้เรามีเพื่อนมาด้วย นี่ไงเพื่อนหมอ
โอเคค่ะ วันนี้
น้องทวิงเกิล
เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาหารบาร์ฟค่ะ หลายคนมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารบาร์ฟอยากจะให้น้องๆเริ่มทานอาหารบาร์ฟอยากรู้ว่าอาหารบาร์ฟคืออะไร ข้อดีและข้อเสียของอาหารบาร์ฟคืออะไรค่ะ
โอ้โห อาหารบาร์ฟนี่มีคนถามมาเยอะมากเลย อาหารบาร์ฟคืออะไร อาหารบาร์ฟนะคะ ก็คือต้องบอกว่าเป็นทางเลือกของอาหารนะคะ ที่เขาทำเป็นอาหารดิบนะคะ แล้วก็อาหารสดนะคะ มาให้น้องทั้งหมาทั้งแมวเลยน้องทานได้ ที่สำคัญคือมันเป็นการเลียนแบบ ต้องบอกว่าเลียนแบบธรรมชาติดั้งเดิมของเขานะคะ ก่อนที่จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงวันนี้ จริงๆอ่ะน้องเคยเป็นสัตว์ป่ามาก่อน ฉะนั้นอ่ะเขาเป็นสัตว์ที่ล่าเนื้อ ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าการที่เขาทานอาหารบาร์ฟก็คืออาหารดิบและสดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของเขาอะค่ะ ซึ่งทานได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังเรื่องอื่นตามมาสิอันนี้น่าคิดกว่า
มีวิธีการเลือกซื้ออาหารที่จะนำมาทำบาร์ฟยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ก็เท่าที่หมอนะคะ อยากจะบอกว่าอาหารบาร์ฟเนี่ยจริงๆแล้วดูเหมือนจะง่าย แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าคนเคยคิดหลายๆครั้งว่าเอ๊ะเราจะไปหยิบเนื้อสัตว์ไปหยิบผักสดไปที่ตลาดเนี่ยแต่เรามั่นใจได้ไงคะว่าวัตถุดิบตรงนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยขนาดคนเราไปเลือกแบบเนื้อสัตว์เนี่ยบางทีเรายังไปเจอเรื่องของค้างคืนเรายังไปเจอในเรื่องของสารต่างๆเนี่ยแล้วผักด้วย เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดมันไม่สะอาดจริงๆเนี่ยผลที่ตามมาคือน้องจะท้องเสีย จริงๆเราก็เคยท้องเสียใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเหมือนหมอนะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกที่ให้มันแบบสะอาดที่สุดดีที่สุดผ่านขั้นตอนการที่เรามั่นใจแล้วที่ว่ามันสดจริงๆนะคะ
แล้ว แล้วอาหารบาร์ฟนี่สามารถให้น้องทุกสายพันธุ์ได้เลยไหมคะ
ค่ะได้เลยได้เลยเพราะจริงๆสัตว์เลี้ยงของเราปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ล่าเนื้อมาก่อนนะคะพวก omnivore ค่ะก็คือเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็กินได้ทั้งพืชนะคะทั้งหมาทั้งแมวเลยนะคะ
แล้วอาหารบาร์ฟมีอันตรายต่อร่างกายยังไงบ้างคะ
อาหารบาร์ฟถามว่าอันตรายไหมจริงๆอ่ะมันเป็นพื้นฐานเดิมเนาะที่เขาเคยกินมาตั้งแต่ดั้งเดิมจริงๆแล้วอ่ะกินแล้วก็ดีค่ะแข็งแรงแข็งแรงแล้วถามว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้างแน่นอนเลยช่วยในเรื่องของเนี่ยกระดูกและฟันนะคะกล้ามเนื้อโครงสร้างเรื่องไขข้อของเขารวมถึงผิวหนังและขนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะสวย แล้วก็ระบบขับถ่ายจะดีมาก สังเกตเลยว่าอึน้องเนี่ยเวลาทานพวกบาร์ฟเนี่ยเขาจะออกมาเป็นลักษณะที่อึเก็บง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเหม็นนะคะ แล้วพอเมื่อร่างกายแข็งแรงทุกส่วนแล้วผลที่ตามมาก็คือร่างกายแข็งแรงอายุยืนภูมิคุ้มกันก็เยอะด้วยค่ะ
อืม อืมแล้วถ้าเราให้น้องทานอาหารบาร์ฟซึ่งเป็นอาหารดิบการถ่ายพยาธิควรที่จะทำเป็นประจำหรือบ่อยแค่ไหนคะ
ค่ะโดยปกติเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเราเนาะปกติเขาก็จะมีนิสัยที่เลียจับหรือแม้กระทั่งมือของเราเนี่ยค่ะถ้าไม่สะอาดน้องก็จะเลียเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีโอกาสท้องเสียหรือมีการติดเชื้อได้ในทางเดินอาหารก็พวกกลุ่มพยาธินะคะถ่ายพยาธิเนี่ยปีละประมาณ 2-3 ครั้งนะคะแต่ถ้าออกนอกบ้านบ่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะให้ถี่มากขึ้นรวมถึงถ้ามีการกินบาร์ฟเกิดขึ้นแน่นอนว่าความสะอาดสำคัญก็อาจจะต้องถี่ขึ้นนะคะอาจจะสัก3เดือนครั้งหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะที่ถ่ายพยาธินะคะ
อืม อาหารบาร์ฟผสมกับอาหารเม็ดของน้องได้เลยไหมคะ
จริงๆแล้วว่าอาหารบาร์ฟเนี่ยก่อนหน้านั้นเนาะถ้าเกิดสมมติว่าน้องกินอาหารเม็ดมาแล้วบอกว่าอยากเปลี่ยนเป็นอาหารบาร์ฟเลยก็ค่อยๆปรับสมดุลนะคะก็ค่อยๆแบ่งให้กินเป็นอาหารเม็ดสัก 70% แล้วใส่บาร์ฟเข้าไป 15% แล้วในช่วงของสัปดาห์นึงค่ะก็ใส่จนกว่ามันจะเป็น complete ให้กินอาหารบาร์ฟเลย 100% นะคะถามว่าถ้าอาหารเม็ดที่เคยกินอยู่จะแยกมื้อก็ได้ค่ะแล้วบาร์ฟจะลองให้เขาเหมือนแบบเป็นอีกมื้อนึงใน1วันได้ค่ะแต่แยกกันไม่ต้องผสมกันนะคะเพราะว่าลักษณะการปรุงอาหารเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ บาร์ฟจะเป็นอาหารสดๆใหม่ๆ
อืมโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอขวัญมากที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการให้อาหารบาร์ฟในวันนี้นะคะอยากให้คุณหมอฝากช่องให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะข่าวสารดีๆนะคะเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะก็สำหรับโรงพยาบาลสัตว์จัสโก้รัชดานะคะมีช่องทางการติดต่อทั้ง Facebook IG นะคะแล้วก็มี Jusco Pet นะคะ Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะฝากข้อความถามได้เลยค่ะยินดีค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย